สวัสดีค่ะเพื่อน สวัสดีวันวาเลนไทน์นะคะ วันนี้ แป้งก็จะพาเพื่อนๆมาแต่งหน้า แล้วก็ใส่ชุดคอสตูมในวันวาเลนไทน์นะคะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย อุ้ยเดี๋ยวก่อน มาดูเครื่องสำอางแป้งก่อนแป๊บนึง เยอะมาก ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ พี่ เยอะไหม โอ้โห แล้วก็มาเริ่มแต่งกันเลยนะคะ ก่อนอื่นใส่นี้ก่อน หูกระต่ายนี่ อุ้ย เป็นไงบ้าง <laughs> บอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอแต่งหน้านะคะดูกล้ามเลยไม่อยากใส่แบบนี้ <laughs> เป็น ออกแนวค่อนข้าง18บวกนะคะ ตอนหลังๆท้ายๆ เพราะว่ามันจะเป็นชุดค่อนข้างเซ็กซี่หน่อยนะคะ เป็นชุดคอสตูม แล้วก็มาใส่บิ๊กอายกัน หน้าเปลี่ยนเลย แป้งอาจจะกล้ามใหญ่หน่อยค่ะ ไม่ใช่กระเทยนะเว้ย เป็นคนชอบออกกำลังกาย ชุดอาจจะเซ็กซี่นิดนึง คอไม่ต้องทานะคะ ค่ะ รองพื้น นี่ไม่เคยซักเลย โอเค แล้วก็แป้งอันนี้ อันนี้จะใช้ก็ได้ แต่ว่าแป้งไม่ใช้ <laughs> ไม่ใช้อันนี้ ซื้อมาจากเซเว่นเหมือนกัน นี่เผื่อเพื่อนๆไม่เห็น มีทั้ง2ชั้นด้วยอุ้ย ถูก 159 บาทมั้งจำไม่ได้ ดู แป๊บนึงนะ นี่ 2ชั้นนะครับผม อันนี้ไว้ใส่นี้ เลือกได้ โอเค แล้วเราก็มา อันนี้ตานะคะ เราจะใช้ อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย แล้วเราก็จะใช้สีนี้นะคะ นี่ ไลท์ดั้งของเรา เพื่อให้เกิดมิตินะคะ แล้วข้างล่างเราก็จะใช้สีนี้ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่า ไฟมันไม่พอแล้วเราใช้นี้ด้วย แต่งไงก็ได้ค่ะให้มันสวย แล้วเราก็ปัดแก้มสีแดงๆ สีออกส้มๆแดงๆนะคะ นี่ นานแล้ว ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ เราก็จะปัดข้างบนๆนะคะ แล้วเราก็เริ่มปัดนะคะ แป้งมีลิปสติกที่ใช้อยู่2แบบนะคะ คือแบบนี้หาซื้อได้ตามห้างทั่วไปเลย แล้วก็แบบนี้ Maybelline New York แล้วก็ L'Oreal ก็อันนี้สีส้ม โอเคค่ะเพื่อนๆ แป้งคิดว่าเรา น่าจะกรีดตาด้วยนะคะ ดูในอันนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยงามนะ แต่ว่าแต่งจริงๆมันงามนะ <laughs> เดี๋ยวแป้งจะถ่ายรูปเก็บไว้ให้เพื่อนๆดู เพราะว่ากล้องมันไม่ค่อยแจ่มเนาะ มันดูอ่อนๆ เราไม่ได้ตีกรอบหน้า ให้มันวีเนาะ ไม่เป็นไรกรีดตาก่อน บางๆแล้วกัน นี่ของเซเว่นเหมือนกัน จำไม่ได้ละกี่บาท โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาทำผม กันเลย นี่ แป้งอันนี้ไว้ละ เสียบไปละ โอเคค่ะ เราหนีบผมเสร็จแล้ว โอเคค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ เราก็แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วแป้งก็จะ ใส่ชุดคอสตูมนะคะ แล้วก็โชว์ให้เพื่อนๆดู อุ้ยดูในนี้เหมือนอ้วนมากเลยค่ะมาให้นี้ <laughs> โอเคค่ะ ตามมาเลยจ้า
Welcome to Ren Walker.
Put your fucking hands up!